ไปตามความเนื้อผ้า สี่ต่อสอง อืม ห้าต่อสอง คุณรู้เสิร์ฟ
เป็นการตัดสินใจของสวิจัชนะครับ
สวยครับโดดหลอกปัดลูกนี้ ลูกนี้ไม่ได้ตบไม่ได้ตัดนะครับปัดลงมา หมุนแร็กเก็ต โอ้ปั่นดีมากครับลูกนี้
อืมเข้ามาแล้วรอจังหวะแล้วกดเลยนะครับ
โอ้แต่คริสซี่รับไม่ดีครับลูกตบโอ้โห
นักกีฬาหญิงมานั่งเชียร์ได้ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้ห้าม
ใช่ครับไม่ห้ามไม่ห้าม สวยครับวิว วิวนี่ก็ใจเย็นรู้ว่าตบแล้วพลาดดูนะไม่ตบนะครับไม่ตบครับเคาะไปเซฟไปเซฟมา
เล่นเพื่อชนะครับ
ใช่ครับ
แผนการเล่นสำคัญครับ
และเกมแรกเราชนะไปอย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบนะครับสามต่อสอง
นี่ครับ
ดูเกมรับของคริสตี้กับดูเกมรับของกลูดเราตบแล้วดูเขารับนะครับโหหน้านี่โด่งมากนะเนี่ย
อืม
วิวไม่ใช่แบตบุกโดยอาชีพยังเข้ามามีเวลาเลือกเลย อืม
แต่ต้องยอมรับว่าลูกตบของโจนาธานคริสตี้
ตามชื่อที่โผล่มาเขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการนี้อ่ะโทมัสครับ สวยมากวิว อืมบุกเราไม่ตายครับท้ายสุดติดเน็ตเอง สิบห้า สิบสี่
โอ้โหอดทนจริงๆ
<laughs> match point เพื่อทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำอินโดนีเซียสองต่อหนึ่ง โอ้ดูรับเลยครับ สุดปลายมือ
ออกครับ โอ้โห นี่ครับชี้มาที่โค้ชเลยนะครับ
สุด ครับ